แล้วเป็นคอลลี่หนึ่ง
ปืนมันลั่น โอ้โหแล้วเรียบร้อย
ปืนมันลั่นไปเองครับ ตอนนี้
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยแล้วชูไปได้ลิกน็อกดาวน์ไป
ว่า
เปดอกนี้เก็บได้ครับผมชู
ชนอีกแล้วต้นไม้นี่อะไร
ชนมาอีกหนึ่งจังหวะนี้คอลี่เป็นตาเปาเก็บเรนเจอร์เอ็ก โอ้คอเลยเหรอแล้วเป็นคิวของเอาแล้วดังไหนแต่เอ็กโคสิตสเปย์ตกรถไปหนึ่งได้สองเอ็กโคสิต
นี่ไง
โอ้ทำน้องโปไม้ตากี่สเปย์ใส่แฟนน็อกดาวน์ไปขึ้นมาแล้วได้เดินสุดมาจังหวะนี้เปเก็บหนึ่งไฮแมนน็อกดาวน์ทีไปโดนแล้วโดนส่งจะไปไฮซากี1
โอ้ย โอ้ยคุณดิ
2 1 2เลนเจอร์ซ้ายเลนเจอร์ซ้ายเลนเจอร์เอ็กเดินแดงมาเจอสเปย์ได้ปั๊มเลือดไม่ปั๊มไหมเลนเจอร์ไม่ปั๊มเลือดแล้วเอาตัวได้แล้วเลนเจอร์เลนเจอร์เอ็กนี่ละก่อนไป
เจอ เฮ้ย นึกว่าจะร้องเพลงเมื่อกี้
โอ้โห
แรงสิปีครับผมไม่ได้แมสโซออกไปเรียบร้อย
เหนื่อยอะไรเบอร์นั้นฮะ
MITH ครับผม โอ้แล้วไหลมาชุบเจคอบได้ฮะเกมนี้มี3คิวไปแล้ว
ครับผม
ยังไงลักชูเลียนขยับเข้ามาซาเปาค้ำอยู่คนเดียวตามสไตล์ ขึ้นมาแล้วเขาโถมครับผมมุมนี้ซาเปาต้องเอาให้อยู่นะคนเดียวเพื่อนขอให้อยู่มุมไกลแต่ว่าหูโมโลทอฟเผามาแล้วโดน damage ไปแล้วซาเปาเอาให้ก่อนหนึ่ง ยังไงฮะเราไหลออกมาในมุมที่เพื่อนช่วย cross ได้ฮะสวยจัด โอ้แล้วเดินต่อฮะไหลขวายาวๆ
ครับผม
ตรงนี้ต้องชุบขึ้นมาแต่ว่าระยะมันชุบไม่ได้เพื่อนเคาะมา โอ้แล้วแป๊บเดียวฮะกลับมา reset พร้อมกันแล้วสำหรับ BN
ใช่ฮะ
นี่ฮะไซมอนฉีก มาอีกทางหนึ่งแล้วไซมอนเนต7-4เอา1ไปถามจริงโอ้ซาเปาดึงไว้ให้ดีจะจัดนะผมแล้วเหมือน MBK จะได้ไซมอนไปแล้วคอรี่ไปเผาซิลฟี่ไปเหลือแค่คนเดียวครับผมแต่ว่าไซมอนโดนปิด
เอาแล้วท่านผู้ชมฮะตรงนี้ BN เดิน2-1 NPK ปั๊มเลือดได้แล้วดูฮะโอ้
โอ้ย
W ค้างเลยครับโครี่ 5 คิวอีกแล้ว
นึกว่าวับ หายไปไหนโอ้7ไปแล้วคุณเฟรมเมื่อกี้
เฮ้ย ไม่5 คิวคนเดียว โอ้โห
โอ้คะแนนคิวรวม 7เอาจัด
คอรี่ และเอ็มเอสตัดสินใจมาเล่นในหลุมบนเขาก่อนครับ
แท็กออราวผมมุมนี้มีพื้นที่เล่นอยู่แล้วฮะตอนนี้มา4คิวนะเสียเจเยอร์ไปแล้วเราซิเต็ดก็ผมไม่เปิดดีการน็อกดาวน์ไป เอ็กคาร์ดิแน โดนตัดน็อกมามุมนี้ทีไหลลายขวามือมาครับผมแต่ยังไม่ได้เข้าวงนะแล้ว
16 นาทีฮะไทยยังอยู่ครบ5ทีมคุณอาร์ต
โดนเคาะมา กับ MITH ครับผมอุ้ยขยับต่อนะเหมือนจะเข้ากลางวงฮะ
อุ้ยเข้าบ้าน
อัลเตอร์อีโก้
เข้า BN เหรอตรงข้าม BN โล่ง
ยังไง
แล้วติดต้นไม้ไหมติดต้นไม้หนึ่งผมว่ามีโอกาสเสียน็อกดาวน์
โอ้ย
แล้วเป็นคอลลี่หนึ่ง
เจ๋ขอบไปด้วย
ซาเป่าได้เจคอบแล้วลากมาจังหวะนี้ยังไม่ได้อีก2คนครับผมคิวนี้โอ้ BN เขาคมจัดเข้าบ้านได้ครับเสีย 2คนในมาเชียครับ
โอ้โหแล้ววงดีดขึ้นมาหา เสียดายจัดนะตรงนี้มาเทส
โอ้บ้านกลางวงด้วยใช่
ได้พื้นที่วงด้วยอ่ะ เนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องขยับเข้านะสำหรับทางด้านล่างขวา
เฮ้ย
โอ้เนี่ยสวยจัดนะ
ไม่มี damage
แสดงว่าไปติดอะไรข้างๆเมื่อกี้พอดี
โอ้ติดอิด
โมโลทอฟเผาโอ้โห
โอ้โดน 2น็อก1เอ้า
ปืนมันลั่น โอ้โหแล้วเรียบร้อย
ปืนมันลั่นไปเองครับ
โอ้โห
โอ้ช็อตนี้
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยแล้วชูไปได้ลิงน็อกดาวน์ไป
เอาฮะที่คอนฟิก
เปดอกนี้เก็บได้ครับผมชู
ชนอีกแล้วต้นไม้นี่อะไร
ชนมาอีกหนึ่งจังหวะนี้คอรี่เป็นซาเปาเก็บเรนเจอร์เอ็ก โอ้คอรี่กับซาเปา combo เวียดนามวันนนเฮเจอใส่อินไซด์แล้วคอรี่เลื่อนไม่เต็มแต่ว่า LG แล้วมีแฟดมาคอรี่ลากผสมพงไปด้วยเฮ้ยคอรี่ซาเปาของจริง
โดนแฟด เอาโดนแฟดตัวเอง
แล้วแฟดตัวเองโอ้รีบไปหน่อย 2-1 2-1 คอรี่เอ้ยเขาไม่ใช่บ้านจะเอาพอนี่ไม่ไหวเอ็กโคสิจัดให้แล้วดูฮะโดยจะซ้ำไม่ได้ซาเปามาช่วยเพื่อนเดินแรง10
เรียบร้อย
kill reload 1ที2-1มีของมาจาก1 2 3 4โดนไป 2-1แฟดนำซ้ายนำขวาแล้วเหยียบไฟแบบนี้ทีไฟอร่อยห่อเลยครับ
แล้วแฟดนำไปแบบนี้ขาวนะ เรียบร้ อยโอ้ได้มา2 kill นะผมแต่ว่าเสียตัวผู้เล่นไปนะ โอ้ไม่รู้เป็นอะไรกับต้นไม้เมื่อสักครู่นะตรงนี้ ชนไป2ทีมนะแต่ว่ายังสามารถ reset ขึ้นมาได้ครบ4ฮะ โอ้เสียไป2น็อกดาวน์มีหลายครับผมปิดทางด้านของเลวิสไปทางด้านล่างมุมแซนมาตินครับผม นี่ฮะทีมบริดครับยังอยู่นะทางด้านของเมจิกก็เหลือคนเดียวเป็นวันนนท์ครับผมยังเนียนๆอยู่แต่ต้องเข้าวงต่อฮะ ไฮแมสขึ้นไฮกราวมาเทอร์เบรัส
โอ้โหเดือดไปไหนคุณน้าท่านผู้ชมมาเกมมีดราม่า
จริง
แล้วโดนเคาะต่อบ้านนี้เป็นของ
โอ้ยเอ็กซ์ทอร์ดิแน
EX เลยละกัน
โอ้ ไม่ชนกันฝั่งนู้นได้บ้านฟรี
อ๋อ ลึกมาเลยเหรอแล้วเป็นคิวของเอาแล้วดังไหนแต่เอ็กโคสิตสเปรย์ตกรถไป1ได้2เอ็กโคสิตเฮ้ย
นี่ไง นี่ไง ลงผิดฝั่งไปหน่อย
โอ้โหแล้วดันใครเข้าไป
โอ้แล้วเนตโถมไป
4 คน โอ้แบบนี้ทีไฟเกมนี้ได้ลุ้นครับท่านผู้ชม
ใช่แล้วเนตมาเรียบร้อยโอ้ยเกือบโดนทางด้านของนิวไปด้วยอีกหนึ่งแต่ยังไม่ได้แล้ววันนนท์ไม่ได้มิลาแล้วปิดไปได้ด้วยฮะนิวได้ปฐมพงไปนะแล้วเหมือนจะน็อกตรง ใกล้ๆเลยแล้วเขากำลังจะปิดเรียบร้อยได้ปฐมพงไปฮะเสียไปหนึ่งแล้วทีไฟแล้วเห็นพอดีไฟเผาซะเลยปั๊มยาไม่น่าทันหรือเปล่าเฮ้ยไม่โดนไฟเรียบร้อย
โดดยิงเรียบร้อยผม5 kill ครับผมมาจากบ้านหมู่บ้านแห่งนี้
ใช่แล้วครับผม
นะครับ
โอ้โหเดือดจัดนะหมู่บ้านตรงนี้
MG ไม่จบ บูโซนบีบมาวันนน
วันนนท์ลากมาให้
แฟดลูกหนึ่งชิง 1-2 อีกลูกหนึ่งแฟดขวา ปั๊มเลือดก่อนมี5อันครับ first aid แต่จะทันไหมถ้าวงประกบ
อุ้ย เปิดเดทเยอะอยู่นะ
ดอกนี้ทันอยู่ ดอกนี้ทันอยู่แล้ว AE มาแชร์บ้านครับ แลนเจอร์เอ็กเปิดหัวชินวีได้1 2 3 4เอาเลยครับทีไฟอ่านฟีดต้องไปทีไฟอ่านฟีดต้องไปแล้วเคาะอยู่ยาวๆอยู่ที่คอนฟินินางแล้ววงเมจิกจบอันดับที่9
เอาจัดเลย เมจิก หัวเดทไปไหนไปทางเรา
แอตแทกออเราไหม ยังอยู่กับทีไฟและเดเทดกักแบบโอ้โห
อุ้ยเข้ากลาง กักสุดนะตรงนี้แต่ว่าต้องปิดเซอร์เวอรัสให้ได้ฮะเพื่อที่จะเล่นง่ายขึ้นนะ มุมนี้ AE ขยับเข้ามาแล้วเสีย1 2 3 4ไปเรียบร้อยผม โดนกดมาจาก UNP ด้วยเฮ้ยเกมนี้ UNP ยังอยู่ฮะมาดีเหมือนกันยังไงมอนตี้เรียบร้อยฮะไหลมาเจอทางด้านของ The Expendable ครับ
ใช่ครับผม
นี่แบ่งบ้างกันเล่นไปครับผมพื้นที่ตรงนี้อยู่ในวงอยู่แล้ว UNP ก็อยู่ในวงเช่นเดียวกันนะแต่ขาวลูกนี้มีถึง3ทีมฮะมีเซอร์เบรัสเดเทแล้วก็
ใช่ครับ
UNP นั่นเอง
ทีมไทย3ทีมได้ลุ้นมากครับนูรินขออยู่ฮะโอ้แบบนี้โดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับต้อง7
จะเนียน ใช่ฮะล้อมไว้หมดแล้วแล้วขาดแค่นัดเดียว
แปดเอาให้ แปดเอาให้ไหม
ยังไง ไม่น่าลงจากรถแล้วดูทรงปั๊มยาอยู่ นี่ฮะ reset เลือดขึ้นมาตอง7อ้าว แล้วนั่งได้เฉยแล้วหาเจออนุรินเห็นแล้วลงมาแบบนี้โดยฝั่งหนึ่งเป็นแฟลต ยังไงแล้วแฟลตเคาะมาขึ้นรถอีกสักรอบ นี่แล้วถอยหลังโชว์ยังไงลงมายังไม่น็อกแล้วอ้าว รถกระแทกตัวเองตายไปเลยไม่มีใครได้ไปไอคิวนี้
เอ้า
แม่เสียดายจัด ไปฮะวนขวามา ระหว่างมูแถวแล้วตรงเข้าไป damage เข้าทางด้านของเมลมอสไปแจงกุลอฟเคาะต่อยาวๆกลับไป regroup กันก่อน
ครับผม
เนี่ยเดทเทรด
อ๋ออยู่จังหวะนี้ให้ตะกี้เดินแหลกมาแล้วยกล้อหน้าซะเลยครับแฟด
โอ้ยแล้วเขามา จะใส่ ยังไงเซอร์บรัส
โอ้โหโถมสาม
โอ้โหแล้วเป็นเนินรับด้วย
ไอ้แถวเรายังไม่ออกจากบ้านแรมคัสเช็คสุดมาแจงรอบช่วยยิงติดหัวไปฮองวูดิตได้นูรินไปก่อน
ยังไงดีครับผมมุมนี้เหลือ3คน โอ้แล้วเจ็บกันหมดเลยนะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งฮะ reset เรื่องก่อน นูรินยังนอนน็อกดาวน์อยู่
โอ้แอตแทกออรายังไม่ได้เลือกเดินขึ้นมาเต็มตัวนะครับมีแค่หนึ่งคนมาคือแจงกูรอฟครับ
โปร smoke ให้นูรินขยับเข้ามาผมไฮแมสอุ้ยแล้วไปเห็นตัวไกลเป็น UMP
เจอกันเอง ไทยก็เจอกันเองเวียดนามก็เจอกันเองแล้วช็อตนี้
โอ้มาข้างหลัง แต่แถวเรายังไงต้องขึ้นนะจะได้เล่นง่ายขึ้นนะ
ผมว่าอ่าน timing รอ feed นะแถวเรา
ใช่ฮะ เนี่ยไวเอ็มการ์ดครับ
ไปตอนนี้จะเป็นผลดีต่อเซอร์เบรัสนะครับ เพราะว่าถ้าเขาอ่าน
ถูกต้อง
feed ปุ๊บเขารู้เลย
นะเข้ามารวบแน่นอน
ไทย3ครับผมเวียดนาม3เหรอ
เวียดนาม UNP เซอร์เบรัส
5-2
ออเตอร์อีโก้เป็นโซนอินโดนะอยู่อินโด
ใช่ครับผม
ทีไฟครับผมยังไม่จบว่าตรงนี้แต่ว่าพื้นที่เล่นได้ทั้งคู่นะ
ไฟ ได้เปรียบผู้เล่นด้วยครับที่ไฟ
ใช่ฮะ แล้วดูฮะขยับขึ้นมาชิดเลยนะถ้าเกิดว่าวงดีดลงล่างไปเขาต้องเดินเข้ามาหาทีไฟก่อนนะ
ระเบิดหยอดมาตรงนี้ละมกอนังติปิ และวงกำลังจับเดท เฟสนี้ยังไงโดนเคาะมาครับ เฟสที่6 เฮ้ยระเบิด
อุ้ยเน็ตลูกนี้
สวยไหม
โอ้ย
แม่นจัดเลยว่ะเฮ้ย
สวยเฉยตรงนี้
โอ้แล้ววงดีและแจกออราวที่ จานเฟรมเขาถ่ายไว้
เกมที่ไทยแถวเราอ๋อกับพี่บอม
กับ พี่บอมกับพึ่งบารมีไง
ของจริง
โอ้ช็อตนี้กอฟฟี่เบิร์ด จัดให้แล้วนะ ไม่ต้องขอบคุณตรงนี้ครับผมปวดสมองมาเอาแล้วฮะทีไฟ2คน
<laughs> เอาอะ
กับ AE 2คนเลยครับ
กลับ เดินต่อตรงนี้ที่เรนเจอร์เอ็กวงอยู่กับทางด้านของทีไฟนะเอาเตอร์อีโก้ต้องเดินหาผม โอ้ยแต่ว่าไปโดนนี่ชินวีเคาะอยู่
ใช่ครับผม
ขยับไม่ถนัดเหมือนกันนะทั้งคู่เลยฮะ เอาเตอร์อีโก้ เรนเจอร์เอ็กครับผม
เจอเอ็ก
ออกมามุมนี้
ขวามาอานังติปิ
แต่ออกมาตรงนี้น่ากลัวนะเพราะว่ายูพีก็เห็นนะ
ใช่ครับผม ไฟต้องไหวแล้วมียูนิคอร์นฟิเนียดังมาช่วยด้วยครับผม
โอ้ยเหลือหนึ่ง แล้วก่อแตกไปแล้ว
กอแตกหมวกแตก
โอ้ยังอยู่ได้นัดหนึ่ง
ได้นัดเดียวพอ
ไปเนี่ย
ออกซ้ายมาเล่นแล้วและตรงนี้อะแลนเจอเอ็ก
โอ้ยเจ็บ
เพื่อเอ็กซ์ซิจะช่วยยากครับเป็นมุมอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ
ยังไง อุ้ยเราได้ option มาเพิ่มวะเนี่ย3 ลูก
เนี่ย3ลูกแล้วมาแล้วสำหรับตีบ้านได้เอาลาว
โอ้เลือกไหลข้างล่าง
โอ้ยแล้วเขาผมว่าเขาไปเล่นบ้านไกลว่ะ แล้วกูมปาระเบิดดัก มันแตกก่อนแล้วคือคุณสามของกูมลากมายังแตกหนึ่ง
ยางแตก
แล้วมาชิดได้เจมขับมาแบบนี้ฉลาดเล่นนะแล้วจะเอ็กระเบิดเก็บเวนเชอร์น็อกดาวน์ไป โอ้แล้วเขาย้ายฝั่งไปหาเจม
ยังไงเจมรับ
เจมกลับมาฝั่งนี้ฮะท่านผู้ชมมาขออภัย
ฝั่งนี้ ยังไงไวคัทเห็นแล้ว
วิกฤตแล้วยัง
แล้วโซโลซี่ไปได้กลุ่ม
วิกฤตแล้วครับโซโลซี่
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเมื่อกี้ชนมุมชนบักกี้ชนต้นไม้แต่ไม่น็อกดาวน์เลยนะ
เอาเลยครับเอาเตอร์โก้
แล้วตัวอีโก้ไปได้ ออกอันดับที่6ไปนะครับผมเดี๋ยวไวคัทไปเนตได้เจมด้วย
โอ้เจมไปโดนเนตเอาแล้วดิยูนิคอร์นเล่นกับเดเทด
ไงขยับมามุมนี้เดเทดรอรับอยู่แล้วผม
โอ้เขาเดินสุดว่ะ
เดบรัต โอ้ยแล้วเนตโถมเข้าไปอย่างนี้สวยอยู่
โอ้มี2ไฟต้องเลือกสักไฟหนึ่งตรงนี้แล้วฮองโวดิกโดนระเบิดมาเจ็บหนักมากครับ
โอ้โหแล้วเนตได้จริงๆด้วยนะแอตแทลราวจบอันดับที่5
โอ้โห บอกแล้วเจอตัวฮะ
โอ้เหลือเชื่อ
ไม่น่าตะ
แล้วเกมนี้
ไม่เป็นไรฮะดีแล้วตรงนี้
แอตแทลราวเหมือนจะไม่มีคิวเลยหรือเปล่าอ๋อมี4คิวนะครับผมโอชิว
มีอยู่ฮองโวดิกโดนระเบิดไปก่อนจากปู่ชิว
โอดิก ยังไงโมโลทอเป่าไป
จังหวะนี้ระเบิดมาอีกหนึ่งลูกครับผมกำลังจะเก็บฮองโวดิกได้
อุ้ยเนต พึ่งหลอดยังไงออปชั่นยังมีอยู่หรือเปล่ามุมนี้ชินวีสวน
เล่นกัดเดแล้ว
ไปลูกนี้โอ้ยแล้วกิ้งมาหา
ระเบิดแลกกันไปแล้วนี่ครับผมเป็นแฟนทีไฟกับ เดเทรวมถึงแถวดาวครับผม แฟนแคมขึ้นมาใครอยากเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้เลยนะ
ใช่ครับ
เชียร์กันชินบีมีสโมกบังอยู่สโมกโปมาไอตากีสเปซใส่แฟดน็อกดาวไป
เอาแล้วดิ ชิวครับผม ขยับมาแล้วเขาขึ้นมากันเต็มเลยมุมนี้ยังหาไม่เจอแล้วตายเปิดมาเรียบร้อยโฮงดิก ตัดทางด้านของเดเทไป คืน
เพราะฉะนั้นคนซ้ายนี่ใช่ ขุนๆนะพี่โอซาเบรัสได้อีกหนึ่งเป็นชินวีครับผมปูชิวโดนด้วยโอ้ยิงทุกทีมเลยซาเบรัส แล้วไวมขาดซ้ำปูชิวจะเกมไปก่อนเดเทดและทีไฟมาแล้วคุณอาร์ตทีไฟออกมาแล้วแล้วเป็นเดเทจบไปก่อนอันดับที่4ผมโดนลุมฮะ
เดือมอสยังเนียนอยู่ เอาแล้วดิทีไฟเหลือ2คนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาปะทะกันอยู่มุมนี้แล้วขึ้นมารวบที่สวยจัดไฮตากิไปได้อย่างชินวีครับผมฮงวดีไปได้ไฮตากิแล้วได้บูไปเอาไว้คัดโอ้โหโซลซี่
โอ้ย เอาแล้วครับหรือจะเป็น 39% ของทีไฟจังหวะนี้ยูนิคอร์นฟินิกซ์ดารังจบอันดับที่ 3 2 2 ต้องดันแล้วฮะเอ็กโคซิตกับแลนเจอร์เอ็ก
ขึ้นเลย
เดินขึ้นแล้วเขาล็อกอยู่เขาเห็นอาถึงเอาชันแล้วเขาสะบัดตำแหน่งเจอโดนแฟดหนึ่งลูกไปไฮแมทแล้วล่ากมาอย่างไม่โดนแล้วโดนแฟดขึ้นมาแล้วเดินสุดมาจังหวะนี้เตะเก็บหนึ่งไฮแมทน็อกดาวน์ทีไฟโดนแล้วโดนสวนมาจากไฮซากิ
ขาว โอ้ย โอ้ยคุณสิทธิ์
1 2 1 2แลนเจอร์ซ้ายแลนเจอร์ซ้ายแลนเจอร์เอ็กเดินแรงมาเจอระเบิดได้
เจอ
ปั๊มเลือดไม่ปั๊มไหมแลนเจอร์ไม่ปั๊มเลือดแล้วเอาตัวได้แล้วแลนเจอร์แลนเจอร์เอ็ก
เฮ้ย นี่ละทอนไฟ
ที่ละทอนไฟของจริงลิงยังร้องครับผม โอ้โห
สุดจัด
สุดปอดเลย
โอ้ยหมดสุดครับผม เลือดไม่ต้องเติม
ที่ไฟไก่ที่สองคุณอาร์ต
โอ้โห
หมดปอดเลยตะกี้ท่านผู้ชมฮะ
ของจริงอะ โอ้จังหวะแบบตัดสินใจว่าปั๊มยากับสแนปแบบสแนปสู้อะไม่ต้องปั๊มสู้เลยนะอันนี้
ไม่ต้องปั๊มครับผม
โอ้แต่มั่นใจนะความมั่นใจแบบมาเต็มมาดูรู้เลยว่าแบบรู้อ่าน
มั่นใจ
kill feed แบบชัดเจนแล้วแน่นอนว่าน็อกดาวน์ไป2นะแล้วขึ้นมาโอ้โห
คือเล่นคนเดียวเก่งมากฮะแรนเจอร์เอ็ก
สุดจัด จริง